วิว วรรณรทเปิดใจผู้หญิงมาสัมพันธ์ได้ไม่ใช่ว่าปั้นรักร้าวเจทางนี้มันจบแล้วจริงๆ หลังจากความสัมพันธ์จบลงฝ่ายชายก็ออกมาออกปากชัดเจนว่าเลิกกันแล้ว แต่ล่าสุดก็ถึงฝ่ายหญิง นางเอกสาววิว วรรณรทนั้นก็ขอ move on ตัดจบและก็ความสัมพันธ์กับเจษ เจษพิพัฒน์บ้างก็โดยในการ unfollow และหนุ่มเจษนั้นก็เป็นที่เรียบร้อย และส่วนอินสตาแกรมก็ทางด้านหนุ่มเจษนั้นก็พบว่าก็ยังคง unfollow ติดตามแฟนสาวอยู่เหมือนเดิม และซึ่งวิวนั้นก็เปิดใจถึงความรักครั้งนี้จบลงด้วยไปว่าวิวก็เชื่อว่าวิวนั้นทำเต็มที่แล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งมันก็เหลือในการพยายามจะอยู่แค่อีกฝ่ายเดียว และมันก็อยากอาจจะไม่ค่อยได้โอเคสักเท่าไหร่ และถึงเรื่องของมือที่สามหรือวิวนั้นก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็น และรับรู้แค่เท่าที่สื่อออกมาข่าว เราก็ไม่ได้มีการพูดคุยในประเด็นนี้เลย ก็ขอไม่พูดถึงประเด็นนี้แล้วกัน สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือมันเปลี่ยนไปแล้วก็คือเราจะเป็นเรื่องรวมๆเลยไป แต่แค่ผู้หญิงมันก็จะสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่หรือมันไม่ใช่แล้วนั่นเอง ความรักครั้งนี้ก็สื่อให้รู้ว่าทำงานดีกว่าและมีเงินถึงจะดูแลเราได้ และส่วนเรื่องของเพราะว่าเราแค่อยากจะโฟกัสในเรื่องงานทำงานก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาโปรโมทละครหรอก และเพราะเขาก็ว่าช่องนี้จะโปรโมทละครแบบนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้ว